งมุมตัวเบลออย่างเงี้ยแบบโอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยได้กิน <laughs> สามหมื่น โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าหกหนึ่ง อีกเช่นเคยนะครับผม โดยวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับในแบบที่มีชื่อว่าแมงมุมนะครับผมผมเอ่อเมื่อเรากลายเป็นแมงมุม โอเค แม่งเล่นไงวะ เดี๋ยวกดเล่นดิ เฮ้ยเชี่ยเราเป็นแมงมุม แมงมุม เป็นแมงมุมมีงูด้วยเฮ้ยเชี่ยโคตรน่ากลัว เฮ้ยโอ้ยเดินอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อ มันกินได้นะ อันนี้เลเวลห้ากินไม่ได้ มันกินได้ โอ้โห มีหนูมีอะไรด้วยดูดิหมูแม่งแดกหมู เอ้ยพวกกี้นี่มันจะเดินตามเราทำไมเนี่ย มันพยายามจะกินเราเว้ยอื้อหือ โดนเต็มๆลงไปข้างล่างดีกว่า อืม ไอ้นั่นมันไล่กินทุกคนไปทั่วเลย เราบวกเพิ่มมาเลยแล้วกัน เราซื้อเลยซื้อ Robux <laughs> เอ้ยตัวใหญ่เลยน้อง มาเลยน้อง นี่ Robux ไปเลย พี่ซื้อ Robux เลยน้อง มาแน่นอนโอ้พี่เขาตัวเบลอเลยปะมันโดดได้ไหมเฮ้ยถ้าเกิดเรากินคนอื่นมันจะตัวใหญ่ขึ้นปะลองดูไหมลองดูลองดู นี่ไปไหน อืม มันจะรู้สึกยังไงวะเวลามันโดนโดนเดินตามเงี้ยเนาะโอ้วิ่งเร็วว่ะเฮ้ยมันวิ่งเร็วกว่าเราโอ้ยเฮ้ยตรงนี้เต็มเลยอัพเวลได้เลยเนี่ยเชี่ยแม่งดูแบบน่าเกลียดน่ากลัวมาก เอ้า แค้นอะไรอะกดปล่อย อ๋อ มันเกิดใหม่ได้อีกเหรอเชี่ยแม่ง อยู่โดนแดกเฉย พวกกิกกี้กิกกี้ตัวเล็กๆเนี่ย โอ้แมงมุมแดกดันงูอะเพิ่มการกิน เฮ้ย กินคูณสองเหรอเฮ้ยน่าสนใจแล้วเนี่ย คูณสองแม่งเลย มันคูณหนึ่งจุดสองป่ะ โอ้เจ็ดสิบเก้าเลยแพงเกิน ไม่ไหวแล้วครับ โอ้นี่อะไรอะโซน วี พี โห วี พี ตัวใหญ่จริงๆนะครับ แต่บ้าของด่านในการหลบนะครับเฮ้ยหนีเลยเหรอ ไอ้น้อง เมื่อกี้ยังเห่าอยู่เลยไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้ยังเห่ายังอะไรอยู่เลย พอเรามาปุ๊บหายทำไมเรากินคนอื่นไม่ได้ เมื่อกี้เราลองกินแล้วมันไม่ มันไม่ได้วะใช่ไหม โห ยาวๆเลย กินเลย ต้องคอยระวังหลังด้วยนะว่าพวกนั้นมาหรือเปล่า เอ้ยนะครับผมก็มาเลยตรงนี้นะ อืมแต่บ้าของด่านเหมือนเดิมโอ้ตัวใหญ่เลยเรา นี่ตัวใหญ่เลยน้องแดกไก่หมดอะกินจนไก่อะครับ แหมโซน วี ไอ พี นี่เข้าไปนี่อิ่มเลยมั้งนะ อิ่มหนำสำราญ อิ่มกันแล้วทีนี้ ยังไม่ได้ เก็บผู้เล่นเลยเอาจริง เอ้ย อยากกินเว้ยข้างหน้าเราเนี่ย มันจะมีโล่อีกเฮ้ยกินโล่ได้ ถ้าเราเวลเยอะปุ๊บเราดันไปกินโล่ โอ้โห สบายผมบอกเลย เรามีโล่มีอะไร แต่โล่มันได้เก้าวิมั้งเมื่อกี้เห็นอยู่ โอ้ยง่ายเชียว พี่ตัวใหญ่ไหมน้อง มากินได้ไหมเนี่ย มากินหน่อย มากินหน่อย เรียบร้อย เรียบร้อยได้กิน อืม เรียบร้อย เราฆ่าคนไปแล้ว อืม แหมมันหนีเก่งเกินได้ตัวเนี้ยหลายรอบแล้วนะ ใช่ไหมก่อนหน้านี้เราก็ นี่มันไม่มีใครกล้ายุ่งกับเราแล้ว ตัวใหญ่สุดไอ้น้อง เฮ้ย เดินไวเนี่ย แหมเก็บโล่เนี่ย ตรงนี้โซนของพี่น้องหลบไป เรียบร้อยสองหมื่นแล้ว อืม อืม มาแถวนี้เหรอ อืมหลบไปไหน อืม หลบไปไหนจ๊ะ อืม พอดีพี่อยากตัวใหญ่กว่าเดิมอ่ะ พี่ขอนะ น้องนะ ก็นี่ก็โดนตัวมาแล้วนะ พูดถึงอ่ะ อ้าว <laughs> เข้ามาข้างหลังพอดี อืม ตัวเล็กๆอ่ะ เราเป็นมิตร เราเป็นมิตร เข้ามาแบบเป็นมิตรนะครับ อืม หันหน้ามาดีน้อง จะบอกว่ามีโล่หรืออะไรปะ <laughs> สามหมื่นนะ เออ ตัวใหญ่เลย เอ้ย สปีด อืม อืม สปีดเลย ได้แค่นี้ ตัวใหญ่เลย โอ้ยแม่งตัวอะไรเยอะแยะไปหมดเลยวะ มีงูมีอะไรโอ้ โอ้โหถ้าเกิดไอ้ถ้าเกิดตัวนี้มันใหญ่ขนาดนี้นะแบบว่าในชีวิตจริงอะโอ้โหน่ากลัวมากอะบอกเลยน้องๆลองคิดสภาพดูดิมันเป็นแบบว่าตัวใหญ่อะแมงมุมตัวเบ้อเร่ออย่างเงี้ยแบบโอ้โหน่ากลัวบอกเลย เอาละเอาละ อืม โซน วี ไอ พี น่าสนใจ โอ้ยรับของเนี่ยโอ้โหใหญ่กว่าเดิมอีก เหี้ยไซส์เบลเลอร์เลยนี่กู เฮ้ยไปเอาซะหน่อยดีกว่า เผื่อน้องๆเขาอยากจะแบบว่าเออแบบ การฆ่ากันเกิดขึ้น เฮ้ยน้องแก่ๆเหรอ น้องเกินไป อืมอันนี้เฮ้ยอันดับสองดีกว่า ว่าไงจ้า อันดับสอง อืม ตามไปทุกที่อ่ะ หึ ไม่ตัวเล็กจัง อืมจะไปเอาเขาเหรอ ยังยังก่อนไอ้น้อง ไอ้น้องเจอพี่ก่อนน้อง มันวิ่งเร็วกว่าเราได้ยังไงวะเนี่ย เปลี่ยนอะไรวะ อือหือ <laughs> อือหือ หันออกมาพอดี อือหือเป็นไงแล้วอือหือเลย อ๋อ เซิร์ฟเวอร์โปรโอ้โห เข้าไปแม่งตัวเบลเลอร์เลยมั้ง เดี๋ยวเราขอฟาร์มก่อนแล้วเราเข้าไปกัน ลองไปดูดิ อ๋อไม่ต้องอะเอาระดับระดับกิกกี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปคลิปอื่น เดี๋ยวลองเข้าไปดูก็ได้นะ มันจะโหดแค่ไหน ไหนลองดูดิซิว่าโปรเป็นไงวะ ดูระดับโปรนี่มันต้องโหดแน่ๆเลยโหด จนโหดเลย โอ้ แล้วกลับยังไง หรือว่ามันกลับไม่ได้ โอ้โปรจริง โอ้โห โหดจัด มี โอ้โห หกล้านอะไร โอ้โห ออกเลย แต่ขนาดนี้แล้วก็ออกเลย โอเค ก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ใครที่ชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้ว ถ้าเกิดจะเล่นตามผมหรือว่าอยากจะเล่นในแบบที่คุณอยากเล่นก็ลองเข้าไปเล่นดูได้เลยนะครับผม คลิกลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม ผมทิ้งไว้ให้แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนละ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม อย่าลืมกด sub ด้วย